ทุกคนนะครับมาเฉลยข้อสอบ E-Exam กันครับ ซึ่งข้อสอบชุดนี้นักเรียนสอบกันเมื่อวานถูกไหมครับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ก็คือล่าสุดเลยเป็น E-Exam รอบเดือนพฤษภาคม ใครเข้าสอบก็น่าจะเจอข้อนี้เนาะมันอยู่ในช่วงบ่าย มีนักเรียนส่งให้ครูมา สี่ ข้อ ให้ครูเฉลย ครูจะเฉลยให้ดู แต่ในความเป็นจริงครูเดาว่ามันน่าจะมี ห้า ข้อ ใครมีข้อที่ ห้า พิมพ์บอกครูใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ครูจะได้เอามาเฉลยเป็นความรู้เนาะ ก่อนอื่นต้องบอกว่า E-Exam รอบนี้ในเรื่องอุปมาอุปไมย ข้อสอบกพออกไม่กำกวมเลยเรียนคิดตรงไปตรงมามาก ได้มุมเดียวเท่านั้น ดังนั้นข้อสอบออกค่อนข้างดี ทุกคนควรจะรู้หลักการที่ครูสอนเนาะ ลูกศรชี้ทิศอุปมา แล้วทุกคนจะทำได้อย่างง่ายดายครับ แล้วก็ได้คะแนน นักเรียนสังเกตไหมเวลาเราสอบตกเราสอบตกแค่คะแนนสองคะแนน ถูกไหมข้อเดียวสองข้ออะไรเงี้ย ดังนั้นอุปมาอุปไมยมีตั้งสิบคะแนน มันจะช่วยให้นักเรียนสอบผ่านได้ ถ้านักเรียนรู้หลักการที่ถูกต้อง แต่ถ้านักเรียนไม่รู้หลักการถูกต้อง มันก็ทำให้เราเสียคะแนนตั้งสิบคะแนน โอเคนะ เดี๋ยวมาดูครูเฉลยกัน ก่อนอื่นต้องบอกนักเรียนว่าครูเฉลยมาเรื่อยๆนะครับ เป็นรอบ E-Exam ใครจะสอบรอบ paper หรือกอพิเศษก็สามารถมาดูได้ เพราะว่ามันเป็นอัปเดตของปี หกเจ็ด เนาะ ครูสอนมา สิบเจ็ด ตอนแล้วนะ แต่ละตอนมีหลายข้อเข้าไปดูได้ มาอุปมาอุปไมยในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมกันครับ เอกสารประกอบคลิปติวอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็คอร์สติวภาคกกพครูแจกไว้เช่นกันนะครับ คอร์สติวกพทุกวิชาทุกหัวข้ออยู่ที่ใต้คอมเมนต์นักเรียนไปรับได้ จะได้เอาไว้เรียนศึกษาในหัวข้อที่เราต้องการหรือศึกษาทั้งหมดก็ได้ โอเคนะ ใต้คลิป VDO ครับแปะไว้ให้อ่ะมาเรียนกันครับ ข้อแรกข้อนี้เนาะเบาไหมครับ เห็นปุ๊บแทบจะรู้เลยเนาะขั้นแรกที่นักเรียนทำก็คือ หนึ่ง ลูกศรชี้ทิศอุปมา นักเรียนต้องรู้ว่ามันไปทางไหนใช่ไหมข้าวหลามอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ปะวิ่งทางนี้เนาะข้าวหลามเอาไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่นึกง่ายๆเนี่ยครูสอนง่ายเลย ใช่ครับ ข้าวอยู่ในใบบัว ใบบัวห่อข้าวปะอย่างนี้เนาะเข้าใจเทคนิคการทำเนาะลูกศรชี้ทิศผิดแล้วข้อนี้ผิดเนี่ย วิธีวิเคราะห์ เมี่ยงใบชะพลูนักเรียนรู้จักเมี่ยงเนาะเมี่ยงอยู่ในใบชะพลูเนี่ยเมี่ยงใส่ไว้ในในถูกปะหรือถ้างงครูเขียนอย่างนี้จะง่ายขึ้นไหมนักเรียนเดี๋ยวขออนุญาตลบนะ ให้เห็นภาพชัดเจนอ่าแบบนี้น่าจะง่ายขึ้นสำหรับนักเรียนข้าวหลามเนี่ยมันอยู่ในดูด้านในใช่ปะข้าวหลามอยู่ในไม้ไผ่ใช่กระบอกไม้ไผ่ไงเมี่ยงเมี่ยงก็เป็นสิ่งที่อยู่ด้านในใบชะพูใช่ปะข้าวอยู่ในใบบัว เพราะว่าเอาใบบัวห่อข้าวนึกง่ายๆครูวาดภาพง่ายๆด้านในกับด้านนอกถูกปะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นด้านนอกนี่ครับ ด้านในมาหาด้านนอกนักเรียนสังเกตทิศมันผิดก็ผิดไปสองข้อแหละถูกปะต่อมาสองข้อบนเด็กก็เถียงกันว่าจะตอบข้อไหน นักเรียนอาจจะโดนหลอกนะข้าวต้มมัดอยู่ในใบตอง ถูกปะ ข้าวต้มมัดอยู่ในใบตองเนี่ย อันนี้คือด้านในข้าวต้มมัดอยู่ในใบตองถูกไหมถูกนะข้อนี้ถูกนะครับ เด็กก็มาเถียงกันต่อว่าครูมันไม่ทำไมไม่ใช่ข้อหนึ่ง ห่อหมกใบยอไม่ได้อยู่ในใบยอนะนักเรียนคือต้องอย่างนี้นักเรียนต้องเข้าใจหลักการ เวลาเขาทำห่อหมกใบยอเนี่ยเขาจะเอาทั้งห่อหมกและใบยอ อร่อยอร่อยเนี่ย ใส่ไว้ในใบตองตรงนี้จะต้องเป็นใบตองครับ กระทงใบตองนั่นเองที่ทำเป็นกระทง ดังนั้นห่อหมกไม่ได้อยู่ในใบยอแต่ห่อหมกถูกผสมกัน แล้วเอาไปใส่ในใบตองอีกทีหนึ่งนักเรียนนึกออกไหมดังนั้นข้อหนึ่งผิดโอเคนะช้อยที่ถูกต้องก็คือลูกศรชี้ทิศอุปมาครับวิ่งจากด้านในไปด้านนอก ด้านในไปหาด้านนอก ซ้ายไปขวามันก็เป็นด้านในไปหาด้านนอกซ้ายไปขวามีข้อสองข้อเดียวที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องซึ่งมีคำตอบอื่นไม่ได้เลยต้องบอกว่าข้อนี้ ไม่กำกวมนะครับชัดเจนเลยคำตอบมีข้อเดียวครูผ่าน ใครตอบข้อนี้เหมือนครูบ้างสบายเนาะ อุปมาอุปไมยด้านในด้านนอกครับข้าวหลามอยู่ในไม้ไผ่กระบอกไม้ไผ่ใช่ไหมเคยทำใช่ไหมครับแล้วก็ข้าวต้มมัดอยู่ในใบตองครูผ่าน ต่อมาข้อนี้ครูเคยสอนทุกครั้งนักเรียนรู้จักความหมายเนาะความหมายเดียวกันครับ คู่ของความหมายเดียวกันออกประจำอยู่แล้วถ้าใครติดตามครูเฉลย E-exam ใน อี พี ก่อนหน้านี้เราก็เคยเจอข้อสอบลักษณะนี้มันเป็นจุดเด่นของกพอยู่แล้วความหมายเหมือนความหมายต่างใช่ปะสังเกตดีๆอนุรักษ์กับรักษาจริงๆก็คืออนุรักษ์แปลว่ารักษาให้คงเดิม มันก็คือความหมายเทียบเท่ากันนั่นแหละครับอนุรักษ์ก็คือการรักษาให้คงเดิมเราเรียกคู่ความหมายใช่ปะ คู่ความหมาย เหมือน ถูกไหมครับอนุรักษ์แปลว่ารักษาให้คงเดิมครับความหมายเดียวกันเทียบเท่ากัน เวทนา เวทนาไม่ได้แปลว่าทารุณเนาะ อันนี้นักเรียนก็รู้อยู่แล้วมันเป็นช้อยหลอกเวทนาจริงๆแปลว่าสงสารหรือแปลว่าทรมานใช่ไหมเป็นทุกข์ หรือทรมานเนี่ยครับนั่นคือสงสาร ครูขอโทษครับนั่นคือเวทนาเนาะเวทนาความหมายคือทุกข์ทรมานครับ ดังนั้นข้อหนึ่งความหมายไม่เหมือนกันถูกปะปกป้องนักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะปกป้องไม่ได้แปลว่าผลักไสความหมายมันต่างปกป้องแปลว่าอะไรครับปกป้องแปลว่าคุ้มครองครับ เรียกค่าคุ้มครองเรียกค่าปกป้องอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยนักเรียนตัดช้อยได้ทั้งหมดนะครับ เอ็นดูเอ็นดูไม่ได้แปลว่าห่วงใยเนาะเรียนเอ็นดูแปลว่าอะไรเอ็นดูแปลว่าเมตตาครับผู้ใหญ่เอ็นดูเราคือผู้ใหญ่เมตตาเรานักเรียนสังเกตครูตัดช้อยหมดแล้วดังนั้นคำตอบคู่ของอุปมาที่มีความหมายเหมือนกันคนเลวก็คือคนชั่วนั่นแหละใช่ไหมครับความหมายเดียวกันคำตอบของข้อนี้ชัดเจนตอบสี่ พูดง่ายคือไม่กำกวม ใครได้ข้อสอบชุดนี้เมื่อวานที่สอบใช่ไหมนักเรียนโชคดีมากนะครับ พิจารณาได้ช้อยเดียวครับครูเฉลยโอเคนะผ่าน ต่อไปหมอนกับนุ่นชัดเจนสมัยนี้นักเรียนรู้ใช่ไหมครับหมอนเนี่ยไส้ในของหมอนอาจจะไม่ใช่นุ่นแล้วปัจจุบันไส้ในของหมอนอาจจะเป็นฟองน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเส้นใยสังเคราะห์อะไรก็แล้วแต่แต่สมัยก่อนชาวบ้านครูยังมีอยู่เลยคุณยายทำหมอนให้ครูด้านในของหมอนจะถูกยัดด้วยนุ่น ก็คือนุ่นมันจะถูกอยู่ในหมอน เหมือนกันปะด้านใน คล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยครับนุ่นเอาไปใส่ในหมอนก็คือหมอนเป็นตัวที่อยู่ด้านนอกใช่ปะ อย่างเงี้ยครับเรียนคิดง่ายๆเลยเรียนดูลูกศรชี้ทิศอุปมาใช่ไหมนุ่น เอาไปใส่ในหมอนพูดง่ายๆคือในหมอนมีนุ่นนะครับดังนั้นนุ่นอยู่ด้านในหมอนอยู่ด้านนอกลูกศรชี้ทิศอุปมาด้านซ้าย ขวาไปซ้ายใช่ไหม มีข้อเดียวเรียนมองแวบๆรู้เลย ด้านในของกันและกันใช่ไหมข้อนี้ปะ ลม อยู่ในล้อนั่นเอง เนี่ย ลมเป็นสิ่งที่เป็นอากาศซึ่งเราสอดไว้ในล้อก็คือใส่ไว้ในล้อทำให้ล้อมัน มีรูปทรงแล้วก็เคลื่อนที่ได้ถูกไหมครับดังนั้นลมเป็นสิ่งที่อยู่ด้านในของล้อ แล้วก็นุ่นเป็นสิ่งที่อยู่ด้านในของหมอนอุปมาอุปไมยเทียบเท่ากันลูกศรชี้ทิศอุปมาซ้ายไปขวาทิศ ด้านในไปหาด้านนอก นักเรียนดูทิศก็จะกำหนดคำตอบได้เห็นไหมครับ ใครยังไม่เคยเรียนติวอุปมาอุปไมยที่ครูสอนไปเรียนได้นะครับแต่ครูจะแจกเป็นคอร์สเต็มคอร์ส ทุกหัวข้อเลยนักเรียนเข้าไปเรียนได้นักเรียนบอกครูหนูอยากจะเรียนเฉพาะอุปมาอุปไมยก็ได้นักเรียนก็เลื่อนลงมาครูจัดไว้ให้ครบแล้วอุปมาอุปไมยปีละห้าข้อสิบคะแนนมีความหมายต่อการสอบผ่านนะถ้าเรารู้หลักการเราทำได้ไปมองใต้คอมเมนต์แปะคลิปติวไว้ให้แล้วโอเคนะครับไปเรียนกันได้เนาะ ข้อนี้ชัดเจนไม่กำกวมครับ ตอบได้ข้อเดียวเหมือนกัน ต่อมาข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายหลายคนคิดว่ายากข้อนี้เบามากเลยแค่ตัดช้อยเหมือนกันอุปมาชี้ทิศหาทิศให้เจออย่างนี้ป่ะ เปลือก อ่ะคิดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้เปลือกเปลือกอยู่ด้านนอกแล้วก็ผลไม้เป็นสิ่งที่อยู่ด้านในใช่ไหมเปลือกหุ้มผลไม้นั่นเองพูดง่ายๆมันก็คือหลักการด้านในด้านนอกอะไรเราเรียนพิจารณาให้ง่ายๆถูกปะ เปลือกหุ้มผลไม้ไงก็คือสมมติเปลือกมะม่วงอะไรก็ปอกเปลือกได้ผลไม้คือมะม่วงใช่ไหม ด้านนอกไปด้านในเหมือนกันสังเกตป่ะด้านในด้านนอกออกเยอะนะ ด้านในด้านนอกแต่คราวนี้ครูขอสลับบ้างนักเรียนกำหนดทิศให้ดีก็พอแล้วนักเรียนก็เอาเทียบไงครับด้านนอกไปด้านในเออเปลือกอยู่ด้านนอกผลไม้อยู่ด้านในต่อไปก็ตัดช้อยได้แล้วดูครับ กระดอง กระดองไปเต่าปะ แบบนี้ปะ กระดองอยู่ด้านในเต่าอยู่ด้านนอกพูดง่ายๆคือกระดองคลุมเต่าไว้ถูกปะแต่ทิศมันผิดถูกปะ ทิศมันผิดนักเรียนสังเกต ให้ดูดีๆนะ นอกวิ่งไปหาในดูง่ายๆอย่างนี้ปะดูสอนหลักการง่ายๆแต่อันเนี้ยมันวิ่งสลับด้านมันก็เลยผิด เข้าใจการวิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมต่อมาเด็กก็จะโดนหลอกต่อกาบไม่ได้คู่กับหอยนะ กาบต้องคู่กับอะไร มะพร้าว มีใครไม่รู้จักกาบมะพร้าวบ้าง กาบมะพร้าว ที่นักเรียนเอามาทำอะไรอะปุ๋ยใช่ไหมหรือนักเรียนสมัยก่อนเอาไว้จุดไฟอะครับกาบก็คือสิ่งที่ห่อหุ้มลูกมะพร้าวไว้ครับกาบมะพร้าวใช่ไหมครับอันนี้เขาหลอกน้องหอยกาบเนี่ยครับจริงๆคือกาบมะพร้าวแต่ว่าถ้าเรียนมองดีทิศมันก็ยังผิดอยู่ดีครับมันก็มาทางนี้ยังไงมันก็ผิดทิศอยู่แล้ว ทิศผิดมันก็ผิดอยู่แล้วถูกไหม ต่อไปพืชกับเมล็ดหลายคนก็โดนหลอกเช่นกันพืชมันจะคู่กับเมล็ดได้อย่างไรถ้าจะให้ถูกมันคือผลหรือเปล่า ผลเป็นตัวห่อหุ้มเมล็ดครับแบบนี้ ไม่ใช่พืชห่อเมล็ดนักเรียนจินตนาการนักเรียนกินมะม่วงผลผลไม้อยู่ด้านนอกถูกปะแล้วก็เมล็ดอยู่ด้านในเม็ดมะม่วงอยู่ด้านใน ข้อนี้ผิดถูกปะก็เหลือคำตอบเดียวกันแล้วคำตอบข้อนี้ถูกต้องแล้วครับก็คือผิวหนังปกคลุมร่างกายของมนุษย์ไง จริงๆนักเรียนบอกขนครูมนุษย์เราไม่ใช่สัตว์ป่า มนุษย์เรามีขนเป็นเส้นเล็กๆน้อยๆไม่ได้ขนเยอะแบบนั้นถูกปะผิวหนังปกป้องก็คือผิวหนังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ด้านนอกของตัวเรานั่นเอง อุปมาชี้ทิศนอกไปด้านในก็คือมนุษย์ก็คือจริงๆก็คือร่างกาย จริงๆก็ต้องบอกว่างี้ข้อสอบเนี่ยเขาให้เราคิดเพิ่มเติมจริงๆก็คือตรงเนี้ยมันคือร่างกายผิวหนังปกคลุมร่างกายนะร่างกายมนุษย์นั่นเอง ก็จะมีผิวหนังข้อเดียวครับ นักเรียนบอกครูทำไมตอบข้ออื่นไม่ได้ครูวิเคราะห์ให้เสร็จแล้วตอบหนึ่งไม่ได้ต้องเป็นผลถูกป่ะตอบสามไม่ได้มันต้องเป็นกาบมะพร้าวอะไรพวกนั้นเนาะตอบสี่ไม่ได้เพราะว่าชี้ทิศผิด ชี้ทิศถูกมีข้อเดียวข้อสองยังไงคำตอบก็ฟิกเขาเรียกว่าบังคับตอบครับมันก็ต้องตอบข้อนี้อยู่แล้วเคลียร์ไหมครับเป็นไงครับครูเฉลยอุปมาอุปไมยด้วยหลักการที่แท้จริงด้วยเหตุและผลถ้านักเรียนทำได้แบบครูโอกาสที่เราจะได้คะแนนเต็มมันมีอยู่ตลอดเวลามันอาจจะมีข้อกำกวมบ้างแต่มันไม่ได้เยอะโอเคไหมครับครูเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะครูได้มาสี่ข้อนักเรียนแต่ว่าเดี๋ยวข้ออื่นๆนักเรียนให้ครูมาเดี๋ยวครูจะเฉลยเพิ่มเติมแต่จริงๆครูอยากได้วันเนี้ยวันนี้ครูมีสี่ข้อถ้าใครมีใครเข้าสอบแล้วจำวันนี้ได้ พิมพ์ให้ครูหน่อยพิมพ์ให้ถูกนะนักเรียนหมายถึงว่าเอาโจทย์ให้ถูกมันจะได้เฉลยถูกถูกปะเพราะว่าอุปมาอุปไมยมันเป็นคู่นักเรียนพิมพ์โจทย์มาผิดครูก็ต้อง ครูก็ไม่รู้คำตอบสิเพราะนักเรียนพิมพ์มาผิดถูกปะเอาพิมพ์ถูกๆอ่ะพิมพ์ลงมาบอกครูเดี๋ยวครูเฉลยครับไว้ติดตามในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ